ค่ะทีนี้มาดูเรื่องประเทศชาติกันบ้าง ในอดีตนะคะ ประเทศจีนมีพระมหากษัตริย์ปกครองอยู่นะคะเพราะนั้นตัวหนังสือจีนทุกเส้นขีดจะมีความหมายไม่เหมือนกัน อย่างเช่นตัวนี้คือตัว e นะคะ แปลว่า1ค่ะ พอเขียน1ขีด e ทีนี้พอเขียนอีก2ขีด เป็น2 e ลากลงมาตรงนี้ อ่านว่ากันนะคะ การ กั้นกันหรือกั้นทำ คนละความหมายเห็นไหมคะ ทีนี้พอปิดข้างล่างปุ๊บ อ่านใหม่อีกอ่านว่าหวัง หวังแปลว่าพระมหากษัตริย์ค่ะ คิงค่ะ แปลว่าคิง พระราชา กษัตริย์จีนค่ะ หวัง กษัตริย์จะมีหยกห้อยอยู่ที่เอวนี่ค่ะ เคยเห็นใช่ไหมคะ แต่งตัวมาอย่างนี้จีนจีนกันใช่ไหมคะ ใส่ชุดจีนมาเลย ฮ่องเต้ฮ่องเต้ ปรากฏว่าจะห้อยหยกไว้ตรงเอวนี้เนี่ยใช่ไหมคะ ห้อยหยกไว้ตรงเอว ตัวนี้อ่านหนังสือตัวหนังสือตัวนี้เลยอ่านออกว่า ยี่เห็นไหม เพิ่มมา1ขีดคนละความหมายอ่านคนละเสียงด้วย เพราะฉะนั้นไม่รู้เลยเอาอะไรมาเป็นตัวกำหนดในการอ่านของเขานะคะ มันเป็นตัวหนังสือรูปภาพ ขีดเดียว e 1 2ขีด r 2 e r ลากลงมาข้างล่างอีก1อันเป็นการกั้นทำนะ แปลว่ารั้วกั้นได้ด้วยแบบนี้นะคะ ปิดท้ายข้างล่างหวัง พระมหากษัตริย์ เอาจุดมาไว้ตรงนี้อีกอันหนึ่งตัวนี้เห็นไหมคะ อ่านว่ายี่นะยี่แปลว่าหยก ซึ่งคำว่าหยกนี่แหละเป็นภาษากวางตุ้ง ตัวหนังสือตัวนี้ภาษากวางตุ้งก็ออกเสียงว่าหยก นะ คนไทยยืมมาใช้เรียบร้อยค่ะยี่แปลว่าหยก ทีนี้เห็นแล้วว่า พระมหากษัตริย์ที่ห้อยหยกอยู่ แต่ท่านมีขอบเขตใช่ไหมคะ มีบริเวณ แผ่นดินผืนนี้มีพระมหากษัตริย์ยืนอยู่ ตัวนี้ค่ะ ใช่ไหมคะอ่านว่าเกอูโอกัวกัว ประเทศค่ะกัวแปลว่าประเทศ ที่วิวัฒนาการของตัวหนังสือวิธีจำตัวหนังสือ เห็นตัวนี้อ้าวอะไรนะจำไม่ได้แล้วอ้อฮ่องเต้พระมหากษัตริย์ห้อยหยกอยู่ในขอบเขตประเทศชาติแน่นอนนะคะส่วนตัวนี้ค่ะมีหลังคานะมีหลังคา บ้านคนจีนในอดีตค่ะ ใต้ถุนโล่งๆเลี้ยงหมูไว้ค่ะ มีน้องหมูอยู่ น้องหมูอุดๆหลังคาบ้านแล้วเขาบอกว่าตัวนี้แหละค่ะเป็นหมูค่ะ มีเป็นหมู หมูอยู่ใต้บ้านนะคะ G E R จาแปลว่าบ้านค่ะ เพราะนั้นกัวจาก็คือประเทศชาตินั่นแหละนะคะแปลว่าประเทศชาติกัวจา ลบนะคะ มาดูประเทศกันค่ะ วันนี้เราเรียนเรื่องประเทศชาตินิดหนึ่งก่อนMap of the world แผนที่โลกประเทศจีนประเทศไทยอยู่ไหนคะ ประเทศไทยอยู่ตรงนี้ค่ะ ไทย ประเทศจีนเดี๋ยวเอาสีแดงมาวงกัน ไชน่าค่ะตรงนี้ จีนมี พื้นที่ใหญ่เป็นอันดับ3ของโลกรองจากอันดับ1รัสเซีย2แคนาดา ใหญ่อันดับ3คือจีน นะคะจีนใหญ่เป็นอันดับ3แต่ประชากรโลกจีนเป็นอันดับ1นะคะประชากรทั้งโลกมีประมาณ 7,000 กว่าล้านเป็นคนจีนไปแล้ว 1,400 ล้านค่ะ ถูกต้อง อาเซียน10ประเทศของเราเพิ่งจะมีประมาณ700ล้านนะคะเรา10ประเทศนะคะ ยังไม่เท่าพี่จีนนะคะ เมืองหลวงของจีนอยู่ตรงนี้ค่ะปักกิ่ง ปักกิ่งเมืองเดียว ดูเมืองไทยประเทศไทยมีประชากรเท่าไหร่คะไทย ประมาณ70ล้านคน แต่เป่ยจิงหรือปักกิ่งค่ะปักกิ่งเมืองเดียวมีถึง31ล้านคนค่ะ เกือบครึ่งหนึ่งของประเทศไทยแล้วนะคะ ใหญ่มากเพราะฉะนั้นไม่เรียนไม่ได้แล้วใช่ไหมคะภาษาจีน เพราะคนที่พูดจีนไม่ใช่แค่ในไชน่าถูกไหมคะคนจีนที่อยู่สิงคโปร์มาเลเซียไต้หวันแล้วก็ที่อยู่ตามไชน่าทาวน์ต่างๆทั่วโลกใช่ไหมคะพูดจีนได้หมด เดี๋ยวนี้ฝรั่งพูดจีนเก่งเลยค่ะ โอเค ทีนี้เราทราบแล้วว่าทำไมต้องเรียนมาดูประเทศที่หนึ่งเราดูคำแรกก่อนค่ะเหรินเหรินค่ะเหรินแปลว่าคนค่ะ ตัวหนังสือก็เกิดจากการเห็นคนเดินอยู่อย่างเงี้ยค่ะ เดินก้าวขาอยู่ บางทีก้มอยู่อย่างนี้เดินนี่ ก็เขียนไปเรื่อยๆจนกลายเป็นแบบนี้ นะคะถ้าเราใส่หัวไปก็เป็นคนใช่ไหมคะคนก้าวขา ตัวนี้อ่านว่ารือเอินเรินเสียงที่สองเรินเหรินนะคะเหรินแปลว่าคนนะคะเหริน เหรินแปลว่าคนค่ะ ต่อไปค่ะ พยัญชนะจืค่ะ ZH ออกเสียงจืใช่ไหมคะจื สระ O N G อง จืองจงเสียงที่หนึ่งก็จง ค่ะเกอูโอกัว กัว จงกัวจงกัว ประเทศจีนค่ะ จงกัวประเทศจีน อันนี้คือธงชาติจีนใช่ไหมคะธงชาติจีนคืออู่ซิงหงฉีเป็นธงสีแดงมีดาวทั้งหมดสีเหลือง5ดวงนะคะดวงแรกหมายถึงพรรคคอมมิวนิสต์ค่ะเพราะจีนปกครองโดยระบบคอมมิวนิสต์นะคะอีก3ดวงนี้เป็นชนชั้นต่างๆของจีนค่ะเริ่มตั้งแต่นายทุนนะคะ ระดับมีการศึกษาพวกนักปราชญ์หรืออะไรพวกนี้นะคะเกษตรกรรมแล้วก็แรงงานชนชั้นกรรมาชีพนะคะแสดงว่าแกประหว่างคนรวยกับคนจนค่อนข้างกว้างมากนะคะที่ประเทศจีน ทีนี้พอเราเอาคำว่าเหรินมาต่อท้าย เหรินมาต่อคำว่าจงกัวเหรินจงกัวเหรินแปลว่าคนจีนนะคะคนจีน ต่อไปค่ะประเทศไทยบ้าง ประเทศไทยอ่านว่าอะไรคะพี่ซันนี่ ไทยกัวใช่ไหมคะพยัญชนะเธอ เธอสระอาอีไอใช่ไหมคะไทยเสียงสี่ค่ะไทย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 นะคะอ่านว่าไทยไทยกัวประเทศไทยนะคะประเทศไทย ไทยกัว พอเติมเหยินเข้าไปขา คำว่า ตัวอักษรเขาใช่ไหมคะ โอเค ประเทศไทยเนี่ยใช้ธงกี่สีคะ สามสีค่ะ เราเริ่มที่3ก่อนเลยค่ะ อี เออ สาม สามสีนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ไทย นะคะ ไทยนี่รักสงบเห็นไหมคะ ปกติแล้ว <coughs> แล้วข้างในก็จะเขียนอย่างนี้ค่ะ มีลากลงมา อึด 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 นะคะ ไทย ไทยเป็นคำที่เราเจอบ่อยเหมือนกัน ในประเทศไทยโดยเฉพาะคนจีนแถวเยาวราชนิยมเขียนนะคะ คำว่าไทยเนี่ย ความจริงแล้วความหมายมันดีมากๆเลย อยากรู้ไหมคะ แปลว่าอะไร แปลว่า peaceful ค่ะ ความสงบค่ะ แปลว่าสงบค่ะ ความสงบ แต่ประเทศไทยถ้าภาษาไทยไทยกัวคือประเทศที่มีอิสระใช่ไหมคะ ไทยแปลว่าสงบ สันติภาพ สันติสุข ปลอดภัย อะไรแต่อะไรเยอะแยะนะคะ ไทยกัวก็คือประเทศที่มีสันติสุขค่ะ ไทยกัว วิธีเขียนก็คือ 一二三四五六七八九十ค่ะ ไทยกัว คนจีนชอบมาเที่ยวประเทศไทย โอเค คนไทยเราก็เรียกเขาว่าไทกัวเหริน ไทกัวเหรินนะคะ ไทกัวเหริน คนไทยค่ะ ไทกัวเหริน ชุดไทยสวยไม่น้อยหน้าชาติไหนคะ บทนี้มันจะมีอยู่3ชาติก็คือมีจงกัว มีจงกัว จงกัวเหริน ไทกัว แล้วก็ไทกัวเหริน แล้วก็อเมริกาค่ะ เมกัวค่ะ มอเอเม เม นะคะ มอเอเม เม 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 นะคะ เมกัว เม แปลว่าสวยค่ะ เคยเห็น โอ้ sorry เคยเห็นเครื่องประดับบนศีรษะหัวหน้าชนเผ่าอะไรอย่างนี้ไหมคะ ต้องทำให้มันสวยๆอลังการ ข้างบนเหมือนเครื่องสูงที่อยู่บนหัว ข้างล่างคือคำว่าต้าค่ะ ยิ่งใหญ่ เหมยกัว แสดงว่าอะไรคะ เขาอยากเป็นผู้นำใช่ไหมคะ เหมยกัว สหรัฐอเมริกา ประเทศนี้ทั้งสวยงาม ทั้งบน ข้างบนมีหมวกหัวหน้าเผ่าและข้างล่างต้าต้องยิ่งใหญ่ ต้าแปลว่าใหญ่ 美国สหรัฐ พอคนสหรัฐเราก็เติมเหรินเข้าไปเป็น美国人美国人นะคะ คนอเมริกัน